เปิดบ้านไข่มุกรุ่งรัตน์ ดิ้นรนทุกอย่างหาเงินช่วยแม่ 26 ตุลาคม 2022 โกรธพ่อทิ้งแม่หากิน ดิ้นรนทุกอย่างเพื่อหาเงินช่วยแม่ เปิดบ้านไข่มุกรุ่งรัตน์ เผยบทเรียนชีวิต ใช้เงินมือเติบต้องรอกินข้าวเหลือ กว่าจะมาเป็นนางเอกดาวรุ่ง ชีวิตผ่านอะไรมามาก ตอนเด็กมีพ่อแม่พี่น้อง5คนในบ้าน แต่ว่าพ่อไม่ได้อยู่ด้วย จะมาบ้างเพราะว่าทำงาน เดือนละครั้งที่เจอพ่อ เสาหลักของบ้านคือแม่ หนูกับแม่จะช่วยหาเงิน หนูเห็นแม่ลำบาก มาตั้งแต่เด็ก อยากจะทำอะไรก็ได้ที่ช่วยแม่หาเงิน รับจ้างล้างจาน เห็นแม่ลำบากมาแต่เด็ก ทำให้เราเป็นผู้ใหญ่เกินวัย ใช่ค่ะ ถ้าชีวิตหนูนิยามสั้นๆ ว่าทำไมถึงมีวันนี้ หนูตอบคำเดียวคือแม่ ตั้งแต่อนุบาลหนูร้องเพลงวันเด็ก ร้องเต้น มีเวทีที่ไหนหนูจะขึ้นเพื่อเอาเงินรางวัลนั้นไปให้แม่ เงินจากพ่อได้บ้างไม่ได้บ้าง จังหวะที่พ่อกับแม่เลิกกัน โดยมีปัญหาตอนแรกเราก็โกรธตอนที่แม่ท้องน้องและพ่อหายไป อันนี้มันเป็นอีกอย่างที่ทำให้รีบโต เพื่อจะได้หาเงิน มาให้แม่ให้ได้ เพราะว่าเรามีน้อง หนูอยากมีน้องมาก เราเลี้ยงน้องตั้งแต่วันแรกเลย เราก็หาเงินได้ แต่พอจะเข้ามหาลัยทำไมถึงไม่มีเงิน เข้ามหาลัยได้ไปเซ็นสัญญากับค่ายใหญ่ เราแข่งรายการจบก็มีงานกับที่นั่น ก็มีไปโชว์ตัวโน่นนี่ ก็เรียนด้วย ทำงานด้วย ต้องมาอยู่หอ ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้น ก็ไปรับร้องเพลง เพราะต้องใช้เงินทั้งนั้น นอกจากนี้ยังนั่ง BTS ไปเรียนวันหนึ่งหลายร้อย มีช่วงหนึ่งที่เราไม่มีแล้ว เราไม่กล้าบอกแม่ เพราะแม่ก็จะต้องไปยืมคนอื่นมาให้ ก็ให้เพื่อนบอกครูให้หน่อย ว่าเรามีงานแต่จริงๆ คือนอนอยู่ห้องไม่มีเงินไปเรียน อะไรที่ผลักดันให้เราไปประกวดร้องเพลง The Voice ช่วงนั้นเป็นเวลา1เดือนที่เราลำบากมากๆ มีพี่มาขอเบอร์บอกว่าเราเสียงดีให้ไปร้องแทน เจอเจ้าของร้านบอกว่าทำไมไม่ไป The Voice จนเราคิดว่ามันไกลตัวมาก เราก็ไม่ได้เสียงดีอะไร จนมาถึงวันสุดท้ายที่เปิดออดิชั่น พี่เขาก็โทรหา ถามหนูว่าไปหรือยัง เราก็คิดว่าทำไมไม่ลองดู ซึ่งคิดว่าถ้ารายการนี้ไม่ประสบผลสำเร็จจะไม่ประกวดแล้ว จะไปหางานประจำให้ได้เงินแน่ๆ คนที่ดูถูกเราก็เยอะแบบไม่ได้หรอก ไม่ดังหรอก จะไปสู้อะไรเขาได้ บอกได้เลยค่ะว่า สวยเก่งและกตัญญูมากๆเลยค่ะ